สุรวดี สุรวดี
โอ้
สุรวดี
อ๋อ
เฮ้ย
จัดการอีกคนหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เขาขอดูหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวต้นเดี๋ยวอะไร
ทำอะไรเกรงใจกันบ้างนะเฮ้ย
เออ วิววู
ต่อหน้าต่อตาเลยนะ
เออ
กูทนไม่ไหวเหมือนกันนะเว้ย
นี่
อะไรนะ
ใครพูดผัวหลวงเมื่อกี้เนี่ย
นี่นุพี่จะบอกอะไรให้นะ เมื่อวานนี้พอพี่ประกาศไป ว่าพี่จะต้องคู่กับนุ่นวันนี้
เออ
เอฟ ซี ให้ฉายาเลย
ว่า
สามี
ดียังไงมั่ง
สามีแห่งชาติมันดีตรงไหนวะ
ฮะ
สามีแห่งชาติมันก็แปลว่ามึงไม่ได้มีเมียคนเดียวหรือเปล่า
เออเฮ้ยมึงอย่าเอาเรื่องจริงมาพูดดินุ
ถ้ามึงเจ้าชู้อ่ะ มึงก็ดูแลเขาไม่ได้หรอกนะ
นี่
ข้าไม่ได้มีเมียคนเดียวข้ายอมรับแต่ตอนนี้ข้ามีนุ่นคนเดียว
เออเฮ้ย เออมึงสามคนคุยมาก่อนเดี๋ยวกูนอนแป๊บนึง
เฮ้ยเดี๋ยวนี้